Exclusive mix by DJ Naldo Morano Mix DJ Sub Philippines.
สวัสดีครับจากเต็นท์ภวัตออโต้นะครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิวรถตู้แต่ง VIP ปี17 เกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ดีเซล 3.0 นะครับ แต่ง VIP ภายในทั้งหมดนะครับผม เป็นเบาะ3แถว 9 ที่นั่งนะครับ VIP ชุดใหญ่แอร์ไมโครบัสหลังจอทีวีสไลด์ นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้แต่ง VIP สวยๆเลยนะครับ คอนโซลกลางที่วางแก้วน้ำพร้อมที่ชาร์จ USB นะครับผมทั้งหมด 5 จุดนะครับผมแถวละ 2 จุดนะครับผม 2 แถวหลังอย่างละแถวละ 2 จุดนะครับผมส่วนแถวด้านหน้าจะ 1 จุดนะครับผมตัวแผ่นตัวนี้เดี๋ยวค่อยลูกค้าหลังจากออกไปค่อยลอกออกนะครับผมตัวนี้เราจะติดไว้ให้เผื่อลูกค้าคอยชม เข้ามาชมรถดูรถนะครับผม ไป เป็นเบาะ3แถว 9 ที่นั่งตามมาตรฐานของรถนะครับผมคันนี้ป้ายฟ้าแท้นะครับผมรถบุคคลนะครับผม หุ้มประตูข้างหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับผมติดผ้าม่านสหรัฐนะครับ รถสภาพสวยๆเลยนะครับผม นี่ลำโพงหลังเป็นลำโพงคู่แบบคว่ำนะครับผม เครื่องเสียงจัดเต็มทั้งคันนะครับผม นี่รถสภาพสวยเลยนะครับผม ชุดเครื่องเสียงแสงสีจัดเต็มครบนะครับสเกิร์ตติดรอบคันนี่ให้ดูนะครับผมสเกิร์ตติดรอบคันสวยๆนะครับ แม็กก็เป็นแม็กวีโก้ขอบ17นะครับผม นี่ ให้ดูนะครับผม ยางปีใหม่นะครับผมเป็นยางปี20นะครับ นี่เวลาปิดประตูตรงนี้สนิทมันจะดับนะครับผมเนี่ยเปิดประตูถึงจะติดนะครับผมเป็นประตูสไลด์นะครับผมตัวไฟมันจะติดอยู่กับประตูสไลด์นะครับ กระจกครอบโครเมียมนะครับผมที่ปัดน้ำฝนสเกิร์ตรอบคันติดกระโปรงหน้าเรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 150,000 โลนะครับผม เนี่ยปุ่มบังคับนะครับผม อันนี้ไฟจากห้องผู้โดยสารทั้งหมดนะครับผมดวงสุดท้ายจะเป็นของทีวีนะครับอันนี้ก็เป็นของทีวีจอสไลด์นะครับผม ปิดจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ ตัวลำโพงก็จะปิดจากฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ จอ Android 9 นิ้วนะครับผมเวอร์ชัน10 เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth นะครับผม ดูให้ครบนะครับผมมาดูกระโปรงหน้ากันนะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับผม มีเก็บสีมาแต่ไม่ได้ถอดน็อตนะครับผมดูได้เลยนะผมไม่ได้ถอดน็อตเก็บสีเราเก็บสีตามปกติของ รถตู้อยู่แล้วนะครับผม ได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆไม่เคยชนไม่เคยเจออุบัติเหตุนะครับผม นี่นะครับผม กระโปรงก็กระโปรงของเดิมนะครับ ไล่ดูน็อตได้เลยนะครับผม กระโปรงเดิมจากโรงงานมีสติกเกอร์พร้อมนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับนี่น็อตไม่เคยถอดกระโปรงไม่เคยถอดนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้น 100,000 บาทนะผ่อน6 ปี 72 งวด 16,900 นะครับผมแต่ง VIP เต็มได้รถปีใหม่เกียร์ออโต้นะครับผมรถใหม่เลยแล้วก็ผ่อนถูกๆนะครับผมผ่อนไปใช้ไปได้เลยนะครับผม ลูกค้าที่หาวิ่งใช้งานวิ่งรับส่งนักเรียนก็ แต่ง VIP ก็ถือว่าเป็นทางเรื่องที่ลูกค้าอาจจะชอบก็ได้นะครับผมเพราะว่ารถมันแต่งออปชั่นมาครบเลยนะครับผมทั้งเบาะทั้งไฟทั้งเครื่องเสียงนะครับผมของรถ VIP นะครับ ชมภายในกันอีกรอบนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ
Yeah. 400 on diesel, dog. Playing with my nigga is lethal, dog. But Don Corleone. Trust me that they acting like they know me, dog. Don't just say it, you gotta show me. What you gotta bring it in,
สวยเลยนะครับผมมานั่งอยู่ภายในก็สวยเลยนะครับ ออปชั่นครบเครื่องเสียงแสงสีครบนะครับผม นี่ รถตู้สวยๆจากเต็นท์ภวัตออโต้นะครับหาอยู่สนใจติดต่อโทรสอบถามได้เลยนะครับผมโทรมาได้เลยนะผมจะลูกค้าติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตก็ลองโทรเข้ามาสอบถามดูก่อนได้นะครับผมมีไฟแนนซ์หลายที่หลายแบงค์นะครับผมพร้อมจัดไฟแนนซ์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็พร้อมให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสนใจมาดูรถได้เต็นท์ภวัตออโต้นะครับผมอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะเขตบางแคนะครับผมมาไม่ยากนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่
นะครับผมเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0819870033 แล้วก็ 0971388887 นะครับผมสามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะครับผมหรือจะทักมาในเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ